โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำไอเทมของตัวละครใหม่ครับ นักมวย Raz สาย poke เวทนะผม poke คืออะไร poke คือใช้ skill ยิงจากระยะไกลครับ เพราะว่าอีตานักมวยเนี่ย ไอ้ท่าโว Volatile Fist เนี่ยครับ มันยิงไกลมาก damage ดีมาก cooldown ต่ำมาก แล้วติด slow ด้วย รวมถึงเจาะเกราะฝ่ายตรงข้ามได้อีก ดังนั้นเนี่ย เป็นท่าเรียกว่าต้นเกมใช้ poke ดีนะครับ poke คือยิงไปอัดไปเรื่อยๆครับจากระยะไกลไม่เข้าไปไปบวกพอบวกไม่ได้ครับ Raz มันบาง คราวนี้พอเราจะยิงไอ้นี่ skill รัวๆปุ๊บเนี่ย combo ของมันครับคือยิง skill โดนปุ๊บ โชริวเคน อ๋อ Rising Dragon Fist เหรอหรือว่าโชริวเคนครับ แล้วก็ ulti ด้วย Odin Fist ครับ ปิดเกม แรงมากนะครับ Raz นี่บอกเลยว่าเป็น assassin สายเวทที่แรงมาก เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ย ออกกันกายภาพมันไม่ค่อยออกกันเวทกันมา ดังนั้น Raz ได้เปรียบครับผม เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเกราะเวทกัน มา เมื่อรู้เรื่องของ skill ปุ๊บ คราวนี้จะเป็นเรื่องของไอเทมบ้างครับ ไอเทมป่าเลือกเป็นพลังเวทนะครับ เพราะว่าเราเน้นยิงจากระยะไกลอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อความแรงเราจะออกเป็นเท้านี่ฮะ เห็นไหมเท้าเวท รับประกันครับว่าเจาะเกราะเวทด้วยพลังเวทเพิ่มด้วยยิงแรงมากตั้งแต่ต้นเกมครับ ถ้าเกิดไม่ชอบอันนี้ออกเป็นนี้ได้ครับ Hermes Select เพื่อเติมเกมเลนอื่น แต่ร้านจริงวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ ก็ถ้าไม่ไม่เป็น รองเท้าเวทก็เป็นรองเท้ากันกายภาพเนี่ยครับ Sonic Boot แล้วแต่ชอบเลือกเอานะฮะ แต่ป๋าเลือกใช้เป็นคู่นี้เดี๋ยวคืนนี้เล่นให้ดู ชิ้นถัดไปครับ Boomstick ทำไมเป็น Boomstick ล่ะ เพราะว่า Boomstick เนี่ยครับบวกพลังเวทเยอะ Raz เป็นสายเวทนะครับไม่ใช่กำปั้นก็ตาม ด้วยความที่ Boomstick นี่มี skill คือ Echo ครับ เมื่อใช้ skill โดนจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสเวท เนื่องจากว่าเรา poke บ่อยครับด้วย skill ชื่ออะไรนะลืมอีกแล้ว Volatile Fist ครับ อ่านชื่อผิดนะฮะ Volatile Fist ถูกแล้ว การ poke ด้วย Boomstick จึงติด combo รัวๆคือไอเนี่ย มันได้โบนัส cooldown ห้าวิใช่ป่ะ cooldown ปุ๊บ ยิงใหม่ถ้าโดนก็โดน damage เพิ่มครับ แรงมากครับ ดังนั้นเนี่ยในนั้นเป็นชิ้นแรกนะครับ ชิ้นที่สองครับ เนื่องจาก Raz ค่อนข้างบางมากครับ บางจริงจังนะฮะ การมี Rare Blessing เนี่ยช่วยเรื่องของลด cooldown พลังเวท และเมื่อเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะสร้างโล่ได้ รวมถึงมีเวทแวมไพร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่า Raz จะดูดเลือดตัวเองได้เรื่อยๆครับ คือยิงท่า Volatile Fist ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ฮิวตัวเองได้ด้วยครับ ดังนั้นเป็นท่าน่าสนใจนะครับ Rare Blessing จากนั้นความแรงต้องมาครับ Hecate Diadem ไม่ต้องพูดถึงครับ พลังเวท สองร้อย เจาะกับเวท เจ็ดสิบห้า แล้วพลังเวทเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยิง poke ไปนี่ก็เกือบตายนะครับ ถ้าเกิด ulti สามครั้งครบตายแน่นอนฮะ บอกได้เลยครับ Raz นี่ combo ครบโคตรแรง แต่ถ้าเกิดโดนขัดได้ก็ตายนะครับ ชิ้นที่ ห้า ครับ เนื่องจากเราเข้าไปนัวหลังๆ เราจะต้องนัววงในครับ ไม่ได้คอยยิงจากวงนอก การมี Soaring Aura ดาบเหลืองนะครับ ลดเกราะเวทฝ่ายตรงข้ามลง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยตอนเวลเต็มนะ บวกพลังชีวิตให้เราเนี่ยสำคัญมากเพราะเราการพลังชีวิต และเพิ่มพลังเวทด้วย ครบเครื่องครับทั้งแรงทั้งถึก ชิ้นนี้ต้องออกนะฮะ แนะนำสำหรับคนที่คิดว่าตอนท้ายจะไปนัว สุดท้ายครับหนังสือ Holy of the Holy ครับ บวกพลังเวท สี่ร้อย เยอะสุดในเกม และเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดอีก พันสี่ร้อย ครับ อย่างที่บอกครับ Raz ตอนท้ายเกมมันต้องไปนัวไงผมเลยเลือกเป็น สองชิ้นนี้มา Soaring Aura กับ Holy of the Holy ครับผม โอเค แล้วนี่คือแนวทางการออกของ Raz แบบคร่าวๆนะครับ จริงๆบอกว่า Raz เนี่ยป๋าไม่ค่อยจะกล้าเล่นนะ เพราะว่ามันตัวที่พลิ้วมากครับผม และ combo เนี่ยต้องนัวให้ดีครับ จัดได้ว่ายากกว่าแพน เอาความยากนะ นาคอส แพนด้า แล้วมา Raz เนี่ยแหละครับ จัดว่ายากจริงครับ Raz ตัวนี้ combo พลาดคือตายเลย ลงไปกลางวงคือตายนะครับ ไม่มีออกกลับมาอีกแล้ว แต่ว่าก็มีโอกาสครับตัวนี้บอกเลยว่าเล่นมันครับ ถ้าเกิดคิดว่า combo เก่ง ชอบเล่นเกมต่อสู้ ตาไว มือถือแรง เน็ตแรง เล่น Raz นะครับ มันกว่าแพนด้าอีกรับประกันได้สำหรับคลิปนี้รักขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ